สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาทำฟักทองเชื่อมแบบง่ายๆ หอมอร่อยทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยจ้า ทุกท่านกดติดตามครัวแม่ผึ้งได้ทาง Facebook และ YouTube นะคะ วันนี้แม่ผึ้งใช้นะคะ ฟักทอง หนึ่งกิโลค่ะ นำมาหั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ในการทำฟักทองเชื่อมนะคะ เราก็ไม่ต้องนำเปลือกออกนะคะ หั่นชิ้นพอดีแบบนี้อย่าให้เล็กหรือว่าใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าเล็กไปเนื้อก็จะเละ ถ้าใหญ่ไปก็จะสุกยากจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปแช่นะคะ น้ำปูนใส หรือจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ แช่เอาไว้ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อช่วยล้างเอายางฟักทองออกและทำให้เนื้อฟักทองค่ะ เหนียวนุ่มไม่เละ ต่อมานะคะ เราก็มาทำน้ำเชื่อมจ้ะ แม่ผึ้งจะใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ใบเตย เกลือ แล้วก็น้ำจ้ะ สัดส่วนนะคะ ก็ตามที่ให้ไว้ในสูตรเลย เมื่อแช่ฟักทองเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาล้างทำความสะอาดเลยจ้ะ นี่นะคะจะเห็นในส่วนของน้ำที่เป็นยางฟักทองนะคะ แม่ผึ้งจะล้าง สองถึงสาม รอบเลยจ้ะ ให้สะอาดเอี่ยมไปเลย เคี่ยวน้ำเชื่อมนะจ๊ะด้วยไฟอ่อนจนละลายเข้ากัน แล้วก็นำฟักทองค่ะ ใส่ลงไปนะคะ โดยให้ทางด้านที่เป็นเปลือกของฟักทองอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะเป็นส่วนที่สุกยากนะคะ ต้องใช้เวลานานมากกว่าส่วนที่เป็นเนื้อ ถ้าเอาด้านที่เป็นเนื้อลงไปเชื่อมนะคะ จะทำให้เนื้อฟักทองเละไม่น่าทานจ้ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ เดือดไปเรื่อยๆแบบนี้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ถ้ามีฟองก็ค่อยๆช้อนนะคะ เอาฟองออก กลิ่นน้ำเชื่อมนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ จากน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใบเตยที่เราใส่ลงไป เมื่อเชื่อมครบ สิบ นาทีนะคะ แม่ผึ้งก็จะกลับเอาด้านที่เป็นด้านเนื้อลงไปค่ะ แล้วก็เชื่อมต่ออีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ แค่พอให้เนื้อฟักทองสุก จะได้ไม่เละมาก อีกขั้นตอนสำคัญนะคะ ก็คือใส่มะนาวค่ะ บีบลงไปนะคะ ครึ่งลูก จะช่วยปรับรสนะคะ ให้มีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นจ้ะ เมื่อฟักทองเชื่อมสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำในส่วนของกะทิราดเนื้อฟักทองกันจ้ะ แม่ผึ้งจะใช้น้ำกะทินะคะ แล้วก็เกลือ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ พอละลายเข้ากันก็ใส่แป้งข้าวเจ้าละลายน้ำค่ะเล็กน้อยให้เกิดความข้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำกะทิข้นๆนะคะ หอมเค็มมัน ฟักทองเชื่อมหอมอร่อยนะคะ แบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้ง พร้อมเสิร์ฟคู่กับน้ำกะทิค่ะ ทานแล้วอร่อยเข้มข้นแน่นอน อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ รับชมเมนูอาหารอร่อยแล้วก็สาระดีๆอีกมากมายเลยจ้า